สวัสดีครับแม่น้อง สวัสดียามค่ำยามแลงครับ พาน้องมาหาเบิ่งเห็ดโปะครับนี่ โอ้ แสง เห็ดโปะตาบออกครับนี่น้องเอ้ย นี่ เป็นหมู่อยู่ครับนี่ ย่างเข้าในไปย่านได้เหยียบบัดนี้ นี่ครับนี่ โอ้ อยู่เงาผักหวานก็ได้นี่ครับนี่ ดอกใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ย มาเด้อน้องทุกคน เก็บเห็ดโปะนำเดียวครับนี่ พี่ลายแท้ พี่ เงากกมะเมานี่ โอ้ย พี่ พี่เมา นี่ นี่ ไปเอาตัวมันอ่อนนี่ อันนี้แม่นเด้ อันนี้นะเบิกนี่เด้ นี่ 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 โอ้ ไปกกไอ้มะเมาพู้น เดี๋ยวเด็ดกินซิมมาลำไยนี่ก่อน ลำไยก็มีกินสวนหลังเฮือนครับ ไม่ได้ไปหาไกลดอก อ้อมกกอยู่ โอ้ เปื่อยแล้วก็มี พู้นนะ ถืกฝนเปื่อยหมดละ เอาซุมดอกจูมใหญ่ๆล่ะ ดอกจูมขึ้นใหม่นะ เห็นพุ้นนะ โอ้โห พอได้มาหมก ดอกหนึ่งนะ ซุมนั้นมัน นั่นมา คนทำเสือหมดละ โอ้ ที่ป่าหญ้าพี่ อันนี้ขึ้นใหม่ซุมนี้ โอ้ย หมุนมาละ